ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ของ @เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วนครับผม วันนี้มาซื้อผลไม้ครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีอะหยังกั๋นพ่องนะครับ ครับผม สวัสดีครับแม่ก๊า
เกี่ยวกับหยังค่ะ
ครับผม อันนี้เป๋นผักเนาะปี้เนาะ
ค่ะ
ครับ ขายกู้วันเนาะปี้เนาะ
ขายกู้วันค่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณนะครับผม ครับ ครับ โอ้ มีบ่าเต้าปี้น้อง แตงโมนะ บะม่วงนะครับ มีสับปะรดตวยนะครับผม เรามีบ่าไฟครับ แล้วก็มีฮ้อยอะไร มันแก้วลาวนะครับเนาะ โอ้ มีมันตวยนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม โอ้ มีผักเยอะแยะปี้น้อง บะเลอะบะเต๋อนะครับผม มีนักขนาดเลยนะครับ ครับ มีบ่าถั่วครับ มีผักกาดขาวนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับผม โอ้ ปี้น้องแก่นใหญ่ขนาดเลยนะครับผม มีทุเรียนหมอนทองนะครับผม ตางเพก็เป๋นโจกนะครับผม ใผใค่ได้ถูกหวยรวยโจกมาตางเพครับผม มีแผงหวยตวยนะครับ ครับ ปี้บ่าไฟกิโลเต้าใดครับ บ่าไฟปี้น้อง บ่าไฟกิโล 20 ปี้น้องเนาะเนี่ย ลูกใหญ่ขนาดนะครับผม ครับ อันนี้บ่าไฟครับผม อันนี้มัดเต้าใด มัดละ 20 บาทไหมก่อ ครับ เดี๋ยวผมมัดนึ่งครับเนาะ
20 บาท บ่าไฟ 20 บาท
บ่าไฟ 20 บาทเนาะครับเนาะ ครับ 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 มีผลไม้หลายหลากครับปี้น้อง มีตึงบ่าม่วง มีตึงบ่าเต้าเนาะ ครับ บ่าม่วงดิบ บ่าม่วงสุก มีหมดครับผม ครับ ราคาบ่แปงนะครับผม ครับ อยู่ตี้ซอยหลังโลตัสสันทรายนะครับเนาะ ซอยหลังโลตัสสันทรายครับผม ปี้น้องมาอุดหนุนกั๋นได้นะครับเนอะครับ เป๋นแผงข้างทางนะครับ อร่อยมากและถูกมากครับผม อร่อยมากและถูกมากครับผม ลำแต๊ๆ นะครับ
ให้ผักถุงเบ้อเร่อ 10 บาท
โอ้ ผักถุงใหญ่ขนาด 10 บาทปี้น้อง วันนี้มีตึงบ่าเขือครับ บ่าเขือยาว บ่าเขือม่วง บ่าเขือกรอบ บ่าเขือพลอยเนาะ บ่าเขือส้มก็มีปี้น้องเหยนะครับ ครับ มีพริกตวยนะครับ มีพริก มีมะนาว มาตี้นี่คือ one stop service ครับพี่น้องนะฮะ มีหอมนะครับ มีหอม มีกระเทียมนะพี่น้องเนอะ ครับผม ครับ สะปะสะปัน กู้อันปันเจื้อ บ่าห้อยสีเสื้อ บ่าแขว้งกุลา บ่าเขือแจ้ซ่า พี่น้องเหย ครับ มีสะปะอย่าง ผักกาดดองก็มีพี่น้องครับ บ่าแตงก็มี มีขิงก็มีนะครับเนอะ นะฮะ สมุนไพรเพื่อสุขภาพ หน่อไม้ดอง
โควิดก็มีขิงกับกระชาย
ครับผมครับ อ๋อ กระชายก็มีแล้วพี่น้อง ขายถุงเต้าใดบ่ฮู้นะครับเนาะ 20 บาทพี่น้อง อย่างละ 20 บาทเนอะนะครับ เส้นรถหลังโลตัสสันขยอมพี่น้อง สี่แยกโลตัสสันขยอมมาตางหลังเนอะ นะครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ หน้าอนามัยครับ หน้าอนามัยสันขยอมพี่น้องนะครับ มีแผงข้างทาง แล้วก็ราคาถูกพี่น้อง ได้นัก ราคาถูก คุณภาพดีครับ ถูกและดีมีตี้ไหนครับผม มีตี้นี่ครับผม ครับ หน้าอนามัยสันขยอมครับผม มะนาวก็มี พริกแต้ก็มีพี่น้อง ครับ ใผจะเยียะกิ๋นเยียะว่านะครับผม เจิญตางนี้เนอะ หัวไชเท้าก็มี อันนี้ฮ้องหัวไชเท้าพี่น้อง หัวไชเท้าพี่น้อง มะเขือยาวนะครับ มะระเนาะ มะระนะครับ ตี้เปิ้นเอาไปใส่อันต้มมะระ ใส่ไส้หมูนั่นนะครับ ครับ ผักกาดขาวครับผม มีกู้อย่างนะครับผมครับ ครับ ตี้นี่ลูกค้ามากั๋นทั้งวันนะครับ ปี้ขายเถิงกี่โมงครับ เถิง 6 โมงมะแลงพี่น้องครับผม หน้าอนามัยสันขยอมนะครับผม ครับ เรียนเจิญได้นะครับ มาซื้อผักซื้อไม้ สักผักไม้ไส้เขือนะครับ ผลไม้นะครับ อย่างที่นำเสนอไปนะครับผม นะครับ บางวันนักกว่านี้นะครับผม อันนี้เฮามาช่วงบ่ายเนาะ ถ้าบ่ายแก่ๆ กว่านี้จะมีนักกว่านี้แหมนะครับผม ครับ สำหรับ @เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วนวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ขอบคุณ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ครับ ได้แล้วครับพี่น้อง ได้บ่าไฟหนึ่งถุงครับผม 20 บาทพี่น้อง นักแต๊นักว่าคนนี้ หน้าอนามัยสันขยอมพี่น้องครับผม นะครับ หลังโลตัสนะพี่น้องเนอะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ กับผักผลไม้นะครับผม ครับ นี่คือบรรยากาศที่ลูกค้าเข้ามาซื้อนะครับผม ซื้อผักซื้อไม้นะครับ เพื่อไปทำอาหารครับผม เสียงอาจจะบ่ชัดนะครับ เพราะว่าใส่แมสนะครับเนาะ ครับ
ก็พี่ไลไม่ได้บอกว่า สองถุงใช่ไหม ถ้าสองถุง เอาสามถุงป่ะ ค่ะ เอาสามถุงเลยเนาะ เดี๋ยว
มะนาวไหม
มะนาวนี่ 5 บาท
นี่หน่อไม้ก็มีนะ
นี่ไว้ทีหลัง
บ่าเดี่ยวนี้ได้ไข่แหมถุงพี่น้องครับ เต้าใดครับปี้
45 บาทค่ะ
45 บาทพี่น้อง ไข่เป็ดพี่น้องเนอะ
จ้ะ
นะครับ แก่นจัดใหญ่ครับผม
จ้ะ
ครับ ได้ตะกี้ได้บ่าไฟแล้วครับ ตอนนี้ได้ไข่แหมครับผม
จ้ะ เดี๋ยวทอนตังค์ให้เนาะ
ครับผมครับ ไข่เป็ดพี่น้องแก่นใหญ่ขนาดนะครับ 10 แก่น 45 บาทครับผม ถือว่าบ่แปงครับ ถือว่าราคาถูกมาก
สุโขทัยนะ
นะครับ
รับรองแดงดีจ้ะ
ครับผมครับ